มาแกะกล่องกันนะคะ packaging เขาสู้ของฝั่ง Cartier ไม่ได้เลยนะ มาแบบว่าเป็นถุงกระดาษธรรมดานะคะ เป็น Bvlgari โรมานะคะ เราก็มีในส่วนของใบเสร็จ ซึ่งก็เป็นกระดาษธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นเหมือนกับใบการันตีใบรับรองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มี history อะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นลักษณะเนี่ยใบการันตีอะไรพวกเนี้ยนะคะ ซึ่งความจริงนะ ไม่ใช่ชิ้นแรกที่ได้จาก Bvlgari นะคะ แล้วก็ตอนที่ซื้อ Bvlgari แต่ก่อนเนี่ยก็ไม่เคยสนใจว่ามันจะมีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นแหวนวงนี้นะเป็นของ Bvlgari เหมือนกันได้มานานมาก ได้มาตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่ที่ประมาณ สองพัน เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพัน แล้วนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยสนใจเรื่อง packaging ของพวกแบรนด์พวกนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาก็มากับแบบกล่องของแค่นี้เลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแบบ cleaning kit ไม่มีอะไรเลยนะคะ เรื่องของ packaging เนี่ยสู้ฝั่ง Cartier ไม่ได้เลยนะคะ ดูของข้างในกัน นี่นะมาดูนะ สดๆร้อนๆ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ คือ packaging เขาแบบ อ๋อ มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ คือ packaging เขาไม่ได้ดูแบบสวยขลังเหมือนกับฝั่ง Cartier นะ แต่ว่าของข้างในโอเคเลยนะคะ สุดยอด ว้าว นะคะ เป็นน้องงูนะคะ อย่างที่ทราบนะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไปเอาน้องงูนะคะ ตั้งใจจะไปเอาน้องนาฬิกานะคะ แต่ว่าสอยน้องงูมาแทนนะคะ วิ้งมากเลยอะแบบ อือหือ เม็ด คือเม็ดใหญ่กว่าฝั่ง Cartier เลยนะ ถ้าเกิดว่าราคาขนาดนี้นะคะ ฝั่ง Cartier เนี่ย แพงกว่านี้เยอะเลยนะคะ มีรายละเอียดนะ ที่สำคัญนะคะ ไม่โหลนะคะ ในส่วนของ Bvlgari คือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเขาไม่ขนาดแบบ popular ขนาดตัว Cartier นะคะ คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับน้องตะปูเลยนะ ตอนนี้น้องตะปูของ Cartier นะคะ มันมีเหตุนะ เดี๋ยวในอนาคตมาเล่าให้ฟังละกัน ตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่ เนี่ยมาดูนะ เวลาใส่ก็คือใส่แบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเล็กไปหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าใส่ติดมือสวยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือได้มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังละกันว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ย เลือกน้องกำไลนะคะ แทนที่จะเป็นน้องนาฬิกาของลิซ่านะคะ สวยนะ สวัสดีค่ะ เห็นแล้วนะคะ แกะกล่องมาแล้วว่าเป็นน้องกำไลชิ้นนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนตามกันมานะหลายคลิปนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยตั้งใจไปเอานาฬิกาของน้องลิซ่านะคะ ที่เป็นแบบงูสองขดนะ ที่เป็นหน้าปัดสีดำนะคะ แต่ว่าพอไปลองแล้วจริงๆนะ ตอนแรกก็จะเอานาฬิกาแหละ แต่ว่าอยากขอดูรุ่นนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันสวยมากเลย คือแบบเขาแบบมีความแบบเก๋อะคือ Bvlgari นะอาจจะไม่ฮิตเท่ากับพวก Cartier นะคะ แต่ว่ามันมีความ unique นะ แล้วความจริงมันไม่โหลนะคะ ไม่ค่อยมีใครซื้อแบรนด์ของ Bvlgari เท่าไหร่นะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะ พวก Luxury Brand Fine Jewelry เนี่ย พอเราถอยปุ๊บนะ ออกจากร้านเนี่ยยังไงมันก็ตกทุกอันนะคะ ทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Cartier วี ซี เอ Bvlgari แบรนด์ไหนๆก็ตามนะ ถอยออกปุ๊บเนี่ยราคาตกฮวบปั๊บนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อพวก Fine jewellery เนี่ยต้องคิดในแง่ของการใช้นะคะมากกว่าการลงทุนนะคะ แต่พอไปลองนะเนี่ย รู้สึกว่าแบบนาฬิกาคือมันอาจจะเป็นที่แบบว่านาฬิกามันอาจจะออกแนวแบบว่าเป็นจูเวลรี่ด้วยแล้วก็แฟชั่นด้วยนาฬิกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือใส่อันเดียวจบแบบดู casual casual นะ แต่ว่ากำไลชิ้นนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเราใช้จริงๆเนี่ยเขาจะอยู่กับเราไปนานมากนะ มันจะไม่เอาอะมันเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเรามองในแง่ของการใช้งานแล้วคิดว่าน่าจะอยู่กับเราไปนานนะคะ ถ้าเป็นน้องนาฬิกาเนี่ยในอนาคตเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากว่าเราก็มีอย่างอื่นใช้เยอะนะ อาจจะแบบว่าคุณแม่บอกว่าเนี่ยเธอก็ใส่ปาเตะของเธอแล้วเธอก็ใส่สวยแล้วจะไปซื้อทำไมอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่งจะสอย Cartier watch ไปด้วยนะคะ แต่ก็ยัง ไม่รู้นะว่ายังอยากจะได้นาฬิกาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าสอยน้องกำไลชิ้นนี้ไปแล้วเนี่ย คงต้องพักไปสักระยะหนึ่งนะคะ
แต่พอเห็นน้องลิซ่าใส่ บี ศูนย์ หนึ่ง ขึ้นปก Vogue แล้วรู้สึกใจเริ่มหวั่นไหวนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูสักวัน
น้องนาฬิกา Bvlgari นะคะ เรือนที่อยากได้เนี่ยอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ส่วนกำไลชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย เหรียญนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะเขียนให้ด้วยนะคะ เขาเป็นแบบเกล็ดงูอะที่แบบน่ารักมากนะคะ แล้วความจริงก็ถูกคุณซันอะป้ายยาด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นี่แหละนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ชื่อตรงนี้ให้นะคะ เป็น channel ของคุณซันนะ คุณซันก็เพิ่งสอยมานะคะ เห็นเขาแบบใส่แล้วมันสวยมากเหมือนกันนะ แล้วความจริงอ่ะคุณซันก็คือเกิดปีงูเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นคนจีนเขาจะเรียกมังกรน้อยนะคะ ไม่เรียกว่าปีงูนะ ปีมังกรน้อยนะคะ ส่วนตัวแล้วก็คือเกิดปีมังกรน้อยเหมือนกัน แต่อาจจะหนึ่งรอบนะคะ อายุมากกว่าคุณซันไปหนึ่งรอบนะคะ ก็เนี่ยนะ รู้สึกว่ามันสวยมันเก๋มันดู unique อะ เพชรเขาใหญ่แบบใหญ่เป็นตางูมากเลยนะ คืออาจจะไม่เห็นชัดนะคะ ในกล้องเนี่ยแต่แบบโอ้โหแบบ สวยอะรู้สึกมัน unique อะแล้วก็ชอบมากเลยพอใส่เทียบกับนาฬิกาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเค ใส่ปาเต็กต่อไปละกันนะคะ น้องงูบุลการีที่เป็นของนาฬิกาลิซ่าเนี่ยรอไว้ก่อนละกัน อย่างที่บอกอยากได้นาฬิกานะคะ แต่สุดท้ายแล้วได้น้องกำไลชิ้นนี้มาแทนนะคะ เราก็ได้ลองบางชิ้นนะของน้องงูเนี่ยรู้สึกน่ารักมากเลยนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมาอินในส่วนของ Fine jewellery นะคะ ก็ค่อยๆซื้อละกันเพราะ Fine jewellery อย่างที่บอกนะ เราไม่ต้องคิดเรื่องของการลงทุนเลยนะคะ ซื้อมาใช้อย่างเดียวนะคะ คิดแค่นี้นะคะและชิ้นที่เลือกเนี่ยก็คิดว่าเป็นชิ้นที่อยากจะใช้นานๆนะคะ อาจจะเป็นที่อายุด้วยนะคะ พออายุปูนนี้เราก็อยากจะใช้พวก Fine jewellery มากกว่าที่จะเป็นพวกแฟชั่น costume jewellery อะไรพวกนี้นะคะ แล้วในอนาคตนะจะมาพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ Fine jewellery จาก Bvlgari ซึ่งความจริงตัวเองก็มี ความจริงแล้วมีแหวนมีกำไลเล็กๆนะอันหนึ่งคุณสามีเคยซื้อให้นะคะแล้วก็เป็นชิ้นนี้ที่ add มานะคะ ถ้าพูดจริงๆนะ ถ้ามองในแง่ของค่าของอทองแล้วก็ค่าของเพชรอะไรเงี้ย เทียบกับฝั่ง Cartier เนี่ยความจริงเขาได้เยอะกว่านะ แต่ว่ามันอยู่ที่แบรนด์ด้วย brand loyalty นะ แล้วก็การสร้างแบรนด์ด้วยที่แบบฝั่ง Cartier เนี่ยเขาจะดังกว่านะคะ แล้วก็คนนิยมมากกว่านะคะ
แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าการมีน้องลิซ่าเข้ามาเป็น brand ambassador เนี่ยจะทำให้แบรนด์ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
ถ้าเราลองเปิดใจนะ เอาจริงนะ Bvlgari มีหลาย ๆ ชิ้นที่น่าสนใจ ส่วนของเพชรเนี่ย ปิ๊งมากเลย แล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะคะ ก็เก๋ดีนะคะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะมันเล็กไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไปลองแล้วเนี่ยรู้สึกไซส์ M มันใหญ่มากเลยอะมันเหมือนกับ sizing เขาก็ยังไม่ละเอียดเท่าของ Cartier นะ แต่ว่ารู้สึกว่า M มันใหญ่มากนะคะ ก็เลยเอาไซส์ S มาก่อน แล้วก็ยังไงเนี่ยจะลองดูถ้าเกิดมันเล็กไปยังไงจะเอาไปเปลี่ยนนะคะ เป็นไซส์ M นะคะ แต่ว่าเท่าที่ใส่ดูก็โอเค
ลองใส่กับข้อมือทางซ้ายดูนะคะ เราก็รู้สึกว่าไซส์โอเคเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาดูเข้ากับแหวนที่ใส่ทางซ้ายมือนะคะ ซึ่งวงหนึ่งเป็นของหลุยส์วิตตอง แล้วก็อีกวงหนึ่งเป็น wedding band นะคะ ดูเข้ากว่าใส่ทางขวามือค่ะ
ก็หวังว่าคลิปแนวนี้นะคะ จะให้ความเพลิดเพลินได้บ้างนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ และไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ